สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านก็กลับมาเจอกันอีกครั้งสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ล่วงหน้านะครับนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วย ก็ฝากกด ติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันและก็ท่านจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมนำให้นะครับนะ ก่อนวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะครับมวยหูรายเดือนก็เจ็ดร้อยบาทครับนะเรามีข้อมูลดีๆให้สมาชิกในสายทุกทิศสุดาครับตัวเงินเล่นไหนครับขายเขี้ยวขาวหลักเข้าใครครับนะตลอดจนบรรยากาศสิ่งแวดล้อมบนเวทีครับอาการนักมวยทรงมวยครับตัวไหนเลียดดีไม่ดีครับตัวไหนมาสู้ไม่สู้ครับนะเราจะแจ้งให้สมาชิกในสายทราบละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็เรามีที่ช่องเจ็ดสีนะครับนะช่องเจ็ดสีนี่เรานี่ได้เปรียบแน่นอนครับนะเรื่องอาการนักมวยทรงมวยครับราคานะครับกลางอากาศนี่เรามีวิธีที่จะทำให้สมาชิกนี่ของเรานี่ได้เปรียบครับนะช่องเจ็ดสีนี่เราจะเน้นเป็นพิเศษนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสมัครมาหูก็โทรมาครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม เก้า ครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม หนึ่ง สาม เก้า ครับรับประกันครับราคาต่อรองครับ สู้ได้ทุกหูครับสมาชิก เริ่มจากกันเลยนะครับ คู่แรกครับก็เป็นการพบกันของเจ้าไม้สังคำสอยิ่งเจริญกันช่างครับจะพบกับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึก คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ครับ เจ้าไม้สังคำครับสอยิ่งเจริญจันช่างครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนะตัวนี้ก็ นี่ก็เก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่จังหวัดลำพูนครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทบู๊เปิดเกมนะครับนะเตะหนักต่อยแรงครับต้นๆมีลูกเจาะยางห้องจกที่อันตรายนะครับนะลุ้นนำน็อกได้ครับหัวจิตใจเกินร้อยนะครับนะบู๊สู้ดีครับกล้าแลกกล้าสวนครับมาดูครับสาวหลังของเจ้าไม้สังคำครับนะก็มี แพ้น็อกยกที่สี่เจ้าต้มยำกุ้งครับสสประกรณ์ครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรนำโชคออดแดงและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าฟ้าวิเศษเล็กสอรักชาติที่ช่องเจ็ดสีครับเรียกว่าสามฟอร์มหลังนี่ก็แพ้รวดครับนะสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับสำหรับเจ้าไม้สักคำครับส่วนคู่ชกก็คือเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดร้อยเอ็ดครับนะตัวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ไอ อ่าอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับนะแล้วก็ก่อนวันชกวันช่างก็จะมาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายทีเก้าเก้าครับอยู่กับเฮียตีทีเก้าเก้าครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับนะประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนะนอกได้ได้มีครับ วงนอกก็มีลูกเตะซ้ายตัวซ้ายที่หนักแรงครับนะต้นรุ่นดำนอกได้เช่นกันครับนะวงในก็มีแลกแขนกดแขนขวางหน้าด้านแทงครับระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับนะประเภทเล็กพริกขี้หนูครับ หัวใจใหญ่ก็ตับนะสลับตัวนี้ครับมาดูครับสามหลังของเจ้าเกาะเต่าครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนครับแล้วก็มาชนะน็อกยกที่สี่เจ้าแก่นแก้วพอเยี่ยมแสนและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะน็อกยกที่สี่เจ้าพระแสนเล็กสอโชคมีชัยครับ คู่นี้ครับอาวุธมวยทรงมวยจะคล้ายๆกันนะครับนะประเภทบู๊เปิดเกมกล้าแลกกล้าสวนเตะหนักต่อแรงด้วยกันทั้งคู่ครับนะ วันนี้ครับมันชกที่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นี่เจ้าไม้สักคำก็จะได้เปรียบเวทนะครับนะได้เปรียบเวทได้เปรียบรูปร่างครับนะ การผ่านมวยที่ดีกว่าครับ แต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องสภาพร่างกายครับส่วนเจ้ากอเต่าครับก็จะได้เปรียบเรื่องความสดครับความสดความห้าวแต่เสียเปรียบรูปร่างครับเสียเปรียบเวทครับนะ วันนี้ครับ เบื้องต้นนี่ผมครับยังชอบไปเจ้าไม้สังคำนะครับนะ มองว่าวันนี้ครับเจ้าไม้สังคำนี่ชกในเวทที่ตัวเองถนัดและเต็มเวทกว่าครับ เองทีค่าทีครับนะบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วผมมองว่า เจ้าไม้สังคำวันนี้ครับดีกว่าครับนะ ใจพี่ใจน้องครับ วันนี้ก็น่าจะแจ้งเกิดได้นะสำหรับเจ้าไม้สังคำครับเบื้องต้นครับคู่แรกครับนะเปิดหัวนำทุนครับยังชอบครับไปที่เจ้าไม้สังคำครับสอยิ่งเจริญการช่างครับมาวันนี้ครับน่าจะแจ้งเกิดได้ครับนะ เดินทางมาถึงคู่ที่สองครับก็เป็นการพบกันเจ้าเพชรมรกตศิษย์นายกทวีพงศ์ครับจะพบกับเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับ เจ้าพรเสน่ห์ครับศิษย์นายกทวีพงศ์ครับตัวนี้ก็เป็นมวยโคราชครับนะคราวนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายศักดิ์บุรีรัมย์ครับ อยู่กับสายทีมงานคนจัดครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับนะประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักเตะดักแทงครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายประเภทเตะและพับแทงแล้วคาครับนะไอคิวมวยสมองมวยดีครับมีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทครับทำให้คู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมทรงครับวงในก็มีไล่แขนครับกดแขนสู้เข่าครับระยะไปชิดมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับมาดูครับสามความหลังของเจ้า เพชรมรกตครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าจอมพลันชัยครับนะและก็มาชนะคะแนนเจ้าเหนือเพชรศิษย์ดุมนาวและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าจอมพลันชัยครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับก็เก็บตัวไปซ้อมอยู่ค่ายสอโชคมีชัยครับอยู่กับ พี่ตู่ทัศลาครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะเดินหน้าท้าชนครับ วงนอกก็มีลูกเตะต่อยนำครับวงในก็มีแลกแขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับ ระยะประชิดก็มีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับนะประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับ ประเภทเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับนะสลับเจ้าพรเสน่ห์ครับมาดูครับสามความหลังของเจ้าพรเสน่ห์ครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าสายฝนรัตนพานุครับนะแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าคีหลวงชห้าพยัคฆ์และครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้ายอดเพชรพอเจริญแพทย์ครับ คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้าเพชรมรกตก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับนะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับดักเตะดักแทงครับ ส่วนเจ้าพรเสน่ห์ก็เป็นมวยขวาประเภทเขาในแน่นครับเดินหน้าท้าชนถอยหลังหกล้มครับนะ วันนี้ครับนะเบื้องต้นนี่ผมครับยังชอบไปเจ้าเพชรมรกตครับวันนี้ครับเจ้าเพชรมรกตนี่ก็จะได้เปรียบหน้าเสือครับอยู่กับสายทีมงานคนจัดครับนะได้เปรียบรูปร่างได้เปรียบหน้าเสือครับ ส่วนเจ้าพรเสน่ห์ก็ วันนี้ก็เสียเปรียบรูปร่างครับนะเสียเปรียบรูปร่างเสียเปรียบหน้าเสือ แล้วคือว่าง่ายครับคือเข้าไปที่เจ้าพรเสน่ห์นี่ก็ อ่าต้นนี้ไปก่อนแน่นอนครับเพราะว่าเป็นมวยที่ว่าจังหวะฝีมือครับดักเตะดักแทงครับนะแล้วยกหนึ่งของสามนี่ราคาไปก่อนแน่นอนครับ คือไว้ง่ายคือเข้าไปที่เจ้าพรเสน่ห์แล้วมีโอกาสครับนะเห็นตัวเห็นตังเข้าไปก่อนแล้วสามารถขยับขยายได้ครับถ้าเล่นที่เจ้าพรเสน่ห์ต้องลุ้นเหนื่อยครับนะ ว่าเจ้าพรเสน่ห์เนี่ยเกาะได้จะตีได้หรือเปล่าเพราะว่าเจ้าเพชรมรกตนี่ก็เป็นมวยที่ว่าไอคิวมวยสมองมวยดีครับนะประเภท ดักเตะดักแทงแล้วก็มีลูกกระตุกลูกหักลูกเทครับนะทำให้คู่ต่อสู้เสียเหลี่ยมในทรงเรียกได้ว่าจะเข้าไปเกาะตีเจ้าเพชรมรกตนี้ไม่ง่ายครับนะคู่ที่สองครับนะเบื้องต้นนี่ยังชอบครับไปที่เจ้าเพชรมรกตครับวันนี้จะใช้ไอคิวมวยสมองมวยที่เหนือกว่าครับนะและก็ได้เปรียบรูปร่างครับได้เปรียบสีอยู่กับทีมงานสายคนจัดครับนะวันนี้ครับนะจะเอาชนะครับเจ้า พรเสน่ห์ครับนะ ไปได้ครับสมาชิก เดินทางถึงคู่ที่สามครับก็เป็นการป้องกันแชมป์ครับรุ่นฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ช่องเจ็ดสีครับระหว่างเจ้าของแชมป์ก็คือเจ้านมเปรี้ยวโตรัชทันครับจะพบกับผู้ท้าชิงคือเจ้า กล้าผจญลูกพันใหญ่ครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับ เจ้านมเปรี้ยวโตรัชทันครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่าย บี เค เชนไทยมวยไทยยิมครับอยู่กับเสียแขกครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนะเตะหนักต่อยแรงครับนะต้นๆรุ่นน้ำน็อกได้ครับไอคิวมวยสมองมวยดีครับนะอาวุธมวยหลากหลายครับหน้าเสือดีครับมาดูครับสามความหลังของเจ้านมเปรี้ยวครับก็มี ชนะคะแนนเจ้าพีรพัฒน์สิทธิ์ดอกจิกครับนะและก็มาชนะคะแนนเจ้าทัพทิมทองสจเล็กเมืองนนท์ครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้ากล้าผจญลูกบ้านใหญ่ครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดศรีสะเกษครับ ครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายสอเดชพันธ์ครับนะ ตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับนะประเภทสูงยาวครับเข่าแหลมแทงเจ็บครับบู๊เปิดเกมครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะวงนอกก็มีลูกเตะต่อยนำครับ วงในก็มีไล่แขนกดแขนขวางหน้าดันแทงครับนะระยะประชิดมีหมัดมีศอกเสริมที่อันตรายครับมีลูกที่เด็ดคือลูกศอกงัดนะครับนะมาดูครับสามฟอร์มหลังของเจ้า กล้าผจญครับก็มี ชนะคะแนนชนะน็อกยกที่สี่เจ้าทองพูนเพชรปตอครับและก็มาเสมอเจ้ากระดูกเหล็กกอกบเกียวและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้าทัพทองสจเล็กเล็กมนนท์คู่นี้ครับเปรียบเทียบกันครับเจ้านมเปรี้ยวก็ มวยประเภท จังหวะฝีมือครบเครื่องครับนะเตะหนักต่อแรงต้นรุ่นน้ำดอกได้ครับส่วนเจ้ากล้าผจญก็มวยสูงยาวครับนะเข่าแหลมแทงเจ็บเดินหน้าท้าชนครับ วันนี้ครับมาชกที่หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นี่ก็เจ้านมเปรี้ยวก็จะได้เปรียบเวทครับนะแล้วก็ตัวเองก็เป็นแชมป์ รุ่นนี้อยู่แล้วครับ ส่วนเจ้ากล้าผจญก็จะเสียเปรียบนิดหนึ่งครับนะปกติเจ้า กล้าผจญก็อยู่ชกอยู่มาหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบครับ วันนี้ครับเจ้านมเปรี้ยวก็ได้เปรียบเวทแต่เสียเปรียบรูปร่างครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ตัวเล็กส่วนเจ้ากล้าผจญก็เสียเปรียบเวทแต่ได้เปรียบรูปร่างครับเพราะว่าเป็นนักมวยที่สูงลอยกว่าเห็นนะครับ วันนี้ครับนะเบื้องต้นนี่ครับผมครับยังชอบนะครับ ถ้าเป็นรองนี่ผมอยากให้ลองไปที่เจ้ากล้าผจญครับนะวันนี้ผมมองว่าเจ้ากล้าผจญนี่ก็ได้เปรียบครับได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับ แล้วก็ได้หัวจิตหัวใจวันนี้ดีกว่านะผมมองว่าดีกว่าเลยนะครับนะเพราะว่าไฟที่แล้วนี่เจอเจ้าจับทีมทองครับเจียนอยู่เจียนไปแต่ก็ กัดฟันนะครับนะ บวกศอกครับแล้วก็บวกหมัดบวกศอกครับแล้วก็ใช้ ร่างกายที่สูงลอยกว่าบทเบียดเจ็ดสีก็เอาชนะไม่ได้ครับ วันนี้ครับผมมองเกมการชกก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่า เจ้ากล้าผจญนี่ไม่เคยแพ้น็อกไข่นะครับนะ ส่วนเจ้านมเปรี้ยวก็เคยแพ้น็อกที่สามเจ้าเพชรชีต้าโกวัสดุพันธ์ครับ แพ้นักมวยตัวใหญ่ครับนะ วันนี้ครับเกมการชกผมคิดว่าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับนะ เบื้องต้นนี่ก็ผมครับนะ อยากให้ลองไปที่เจ้ากล้าผจญครับวันนี้ก็เสียเปรียบ เวทหน่อยครับเสียเปรียบหน้าเสือครับแต่ว่า จะใช้หัวจิตหัวใจครับหัวจิตหัวใจสภาพร่างกายครับที่สูงลอยกว่าเห็นครับบทเบียดเสียดสีครับนะต้นต้นนี้ทำใจหน่อยแต่ว่าบทเบียดเสียดสีกันไปแล้วผมว่ามองว่าวันนี้ครับไปปลายครับดีกว่าครับหัวจิตหัวใจดีกว่าครับนะ คู่ที่สามครับนะเบื้องต้นครับ ถ้าเป็นรองนี่ผมออกรองไปที่เจ้ากล้าผจญลูกบอลใหญ่ครับสมาชิกวันนี้ก็ จะเบียดเอาชนะเจ้า นมเปรี้ยวแล้วก็เป็นแชมป์คนใหม่ ของช่องที่สี่ร้อยสิบสองปอนด์ครับสมาชิก เดินทางถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกันเจ้าวิวเพชรโกศลจะพบกับเจ้าดีเซน้อยสดำเนิน คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ครับ เจ้าวิวเพชรโกศลครับตอนนี้ก็เป็นมวยจังหวัดจันทบุรีครับนะคราวนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายราชามวยไทยครับอยู่กับพี่ดีเกตเพชรครับ ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนะเพชรเตะซ้ายต่อยซ้ายครับดักเตะดักแทงไอคีมวยสมองมวยดีครับ เพชรเตะหนักต่อยแรงครับหมัดหนักศอกคมครับนะมีหมัดศอกที่อันตรายครับ หวังผลได้ครับนะมาดูครับสภาพหลังของเจ้าวิวครับก็มี แพ้คะแนนเจ้าฉลามพลันชัยครับแล้วก็มาชนะคะแนนเจ้าคมบตักซินบิวไทยและครั้งล่าสุดนี่ก็มาแพ้คะแนนเจ้าฉลามพลันชัยครับ ส่วนคู่ชกก็คือเจ้าดีเซลน้อยซอดำเนินครับตัวนี้ก็เป็นมวยจังหวัดอุบลครับ ครั้งนี้ก็เก็บตัวซ้อมอยู่ค่ายสจเล็กเมืองนนท์ครับ อยู่กับเสี่ยเอ็กซ์ซอดำเนินครับนะตัวนี้ก็เป็นมวยขวาครับประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับนะเตะขวาเตะขวาประเภทติดและพับแทนแล้วขาครับมวยจังหวะสองครับนะมีแข้งขวาที่ออกได้แม่นออกได้ไวครับนะ วงในก็มีไล่แขนกดแขนสู้เข่าครับมาดูครับสาวพลังของเจ้าดีเซน้อยครับก็มี แพ้คะแนนเจ้ามงคลชัยไดมอนด์เก้าแปดครับแล้วก็มาแพ้คะแนนเจ้าเพชรเมืองศรีอตึกแดงและครั้งล่าสุดนี่ก็มาชนะคะแนนเจ้ามงคลชัยไดมอนด์เก้าแปดครับ คู่นี้ครับอาวุธมวยทรงมวยจะคล้ายๆกันนะครับนะเพราะว่าเป็นมวยที่ว่าประเภทจังหวะฝีมือดักเตะดักแทงด้วยกันทั้งคู่ครับ เจ้าวิวก็มวยซ้ายครับส่วนเจ้าดีเซน้อยก็มวยขวาครับคู่นี้ครับผมมองว่าใครเดินนี่เสียเปรียบนะครับ ก็วันนี้ครับมาชกกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เจ้าดีเซน้อยก็จะได้เปรียบเวทครับ ส่วนเจ้าวิวครับก็จะได้เปรียบเรื่องเอ่อหน้าเสือครับอยู่ในสีเสื้อของคนจัดครับนะได้เปรียบหน้าเสือได้แล้วก็ได้เปรียบรูปร่างช่วงชกครับส่วนเจ้าดีเซน้อยก็ได้เปรียบเปรียบแต่ว่าเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งครับนะ วันนี้ครับเบื้องต้นนี่ผมครับยังชอบไปที่เจ้าวิวเพชรโกศลครับ วันนี้มองว่าไอ้กีมวยสมองมวยดีกว่าครับ แต่ว่าเสียเปรียบเรื่องหายไปนานครับสำหรับเจ้าวิวก็ ชกล่าสุดนี่ก็รู้สึกว่าจะ สิบสามกันยาหกสามก็หายไปประมาณห้าเดือนนะครับสำหรับเจ้าวิว ส่วนเจ้าดีเซน้อยก็ชกล่าสุดที่ก็ประมาณปลายปีหกสามก็หายไปนานด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ว่าเจ้าวิวก็หายไปนานหน่อยครับ คู่นี้ครับเบื้องต้นนี่ครับผมครับยังชอบเจ้าวิวครับมองว่าวันนี้ครับไอคิโมสมองมวยดีกว่าครับประเภทดักเตะดักแทงครับแล้วก็มีหมัดมีศอกครับที่อันตรายสามารถกดล่วงกระหล่นได้ครับแล้วก็วันนี้ครับ ที่สำคัญคืออยู่กับ ทีมงานคนจัดครับ ถ้าเกมการชกออกมาคู่ขี้สีนี่ผมมองว่าวันนี้ครับเจ้าวิวเพชรโกศลนี่มีโอกาสที่จะได้รับการชูมือสูงครับเพราะว่า ช่องเจ็ดสีครับ การชกแบบ New Normal นี่ก็ ถ้าเกมการชกออกมาคู่ที่สี่ครับส่วนมากมวยคนจัดก็จะได้รับการชูมือและก็ชนะครับวันนี้ครับเบื้องต้นครับชอบเจ้าวิวเพชรโกศลครับวันนี้ครับก่อนจากกันไปครับก็ขอให้ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับโชคดีมีเงินใช้ครับอย่าเจ็บอย่าจนครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ